สวัสดีทุกคน <coughs> มันจะเป็นแบบว่า <laughs> ของที่สั่งอะมาถึงแล้วทุกคน <laughs> มันเป็นอะไรที่ตลกมาก คือพี่การสั่งของ ผิดมานั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ดูว่าไซส์อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงหรือเด็กหรืออะไรเนาะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเล็กแค่ไหนที่ว่ามันเล็กอะ เพื่อนบอกว่ามันเป็นของเด็กนะ เดี๋ยวจะพาดูทุกคน <laughs> ดูของเด็กก่อนแล้วกันนี่สีนี้ใช่เลย การก็คิดว่ามันเป็นของคนโตเนาะ การที่เราไม่เคย สั่งของเสื้อผ้าทางออนไลน์พี่การไม่เคยสั่ง อืม <laughs> เอาดูทุกคน <laughs> เอ้ยดู คิดว่ามันเป็นของคนโตไง แล้วมองดูมันน่าจะอุ่น การก็เลยสั่งมา ที่ไหนได้มันเป็นของเด็กอะทุกคน <laughs> พูดแล้วก็อยากหัวเราะ <laughs> ดู ดูสิ เออ ดู โอ้ยมันเป็นของเด็กอะทุกคน อือของเด็กประมาณหนึ่งขวบอะดูดิ ตัวน้อยหนึ่ง อืม มองดูรูปภาพแล้วก็ไม่เข้าใจการสั่งแล้วก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเนาะคนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็จะประมาณนี้แหละ ทุกคน นี่แหละภัยใกล้ตัว สั่งของไม่รู้เรื่อง พออันนี้ก็สั่งเหมือนกัน <coughs> แต่พอไปถามเพื่อนแล้วก็บอกว่าสั่ง สั่งไซส์ผิดอีกเหมือนเดิมทุกคน สั่งไซส์ผิดอีกเหมือนเดิม เป็นไซส์ใหญ่เกินไปว่าอย่างนี้เนาะ แล้วเราต้องรีบเปิดแล้วเราต้องรีบเอาไปซ่อนนะ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเห็น ก็จะโวยวายให้เราอีกนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมประมาณว่าเหมือนมันจะอุ่นเนาะ <laughs> ก็เลยสั่งอีก <laughs> อันนี้แหละช่วงที่ไม่สบายอยู่บ้าน ก็ ก็หมดเงินไปหลายบาท <laughs> สั่งของมาก็มีแต่สั่งแบบผิดๆมา อันนี้ก็จะเป็นใหญ่เกินไป จากที่เพื่อนดูไซส์นะ เพื่อนบอกมาน้องเขาบอกมาว่า เจ๊อันนี้มันใหญ่เกินไป <laughs> อันหนึ่งเล็กเกินไปอันหนึ่งใหญ่เกินไปมันไม่ใช่ละ ดูดิทุกคนมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า <laughs> ดู มันใหญ่จริงทุกคน โอ้ยตายแล้วดู ใหญ่เลยแหละ อืม เราต้องรีบเอาไปซ่อนกันไหมอะ <laughs> จริงๆอะ โอ้ยชอบอะ แต่มันใส่ไม่ได้ทุกคนมันใหญ่เกินนะ เอาไปให้ใคร เออกูหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ไม่น่าเลย แต่ชอบอ่ะ เดี๋ยวจะกลับเข้าไปสั่งใหม่ทุกคน เดี๋ยวจะสั่งอันใหม่มาอีก นี่ ชอบที่มันมีกระเป๋าให้ล้วง ชอบข้างในที่มันดูดิ มันอุ่นน่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็เป็นขำๆไปเนาะ สั่งมาแล้วใส่ไม่ได้สักอันหนึ่งค่ะทุกคน